อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับรายการ passakorn Atomixs เหมือนเดิมครับ ครับ วันนี้เราจะสอนมาสอนวิธีใช้ปลั๊กอิน blift นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับก็ลิงก์ดาวน์โหลดเราจะมีให้อยู่แล้วครับ
ใต้ description นะครับ
มาครับ เราจะเริ่มเลยทันทีครับ
อย่าเพิ่งนะตรงนี้คืออย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาตรงนี้ดีกว่า
วันนี้มีคุณพลเด็กดีศูนย์เจ็ดมาช่วยครับ
นี่
เป็นผู้ร่วมรายการนะครับ
โอเคเดี๋ยวผมช่วยครับ
ก็ ก็จะมีนี่นะครับแล้วก็จะทำลิฟต์แล้วก็จะทำบล็อกขึ้นไป
มามามาทำด้วยกันนะ ทำอะไรอ่ะไม่ใช
ใช้ใช้ใช้กระจกใช่หรอใช้กระจกสองชั้น
่ ชั้นเดียวครับชั้นเดียวถูกแล้วชั้นเดียว
ชั้นเดียวก็ชั้นเดียว
แล้วก็ตรงนี้ครับเนี่ยครับ
ครับ
คือมันแบบมันจะดูดอะไรกันดูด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 อะไรคิดเอาเองอะ
จุกกัญชาครับ
ดูดอะไรอะ
ดูชากันครับ
ทำกี่ชั้นครับ
สองก็พอสามก็พอครับเป็นตัวอย่าง
โอเคครับไปทำอีกชั้นหนึ่งอะ ต่อขึ้นตรงสูงเลยชั้นหนึ่ง อ่ะพอ สูงเกินไม่ดี
อ่าบายใช้บนสุดเป็น iron นะครับ เป็น iron
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็จะติดป้าย
โอ้คุณนี่เก่งจริงครับเก่งรถไฟครับรถใหม่ดีอ้า
ครับแล้วก็จะ แล้ว
โอเคครับเสร็จแล้วครับ
แล้วก็ เราก็จะลงไปดูข้างล่างครับ ให้ดูวงจรใหม่ อ่าครับ เราจะมาดูวงจรกัน
มันมีวงจรไหม
อ้าว ไอ้ไอ้พลอยทำไมทำอย่างเงี้ย
อ้าวพอกดสวิตช์ หายไปเลยปุ่ม
คนไม่ยอมไปตั้งปุ่มก่อนอ่ะ
ตังแล้ว
อ่าครับ เนี่ยจะมาให้ดูวงจรกันคือ iron วางข้างล่าง แล้วก็ทำบล็อกขึ้นมาสองอันอย่างนี้ครับขึ้นไป แล้วเราก็จะติดปุ่มติดป้ายก็ติดกระจกครับ แล้วก็จะเว้นไม่เท่าไหร่ก็ได้ เป็นระดับชั้น แต่ทุกครั้งอะตรงเราจะเว้นห่างจากกระจกเนี่ยครับ ช่องหนึ่งมีปุ่มมีป้าย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีกระจก แต่ชั้นบนสุดเราต้อง มี iron อยู่บนสุดครับ
มันเป็น มันเหมือนแม่แม่เหล็กดูดกันนะระหว่าง iron ล่างกับ iron บนอะ
เนี่ยครับ เราก็จะให้สำรวจดูมันเป็นอย่างนี้ นี่ครับ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเคครับ อย่างนี้ อย่างนี้ เรียบร้อยครับ พออันหลังสุดก็จะเป็นตรงพื้นมันเป็น iron ครับ ก็เราก็สามารถไปกดตรงนี้ได้ครับ ก็ เราสามารถจะไปชั้นไหนก็ได้ คือเราจะไปกดที่ป้าย แล้วก็จะเซตเลขเอา สมมติเราจะไปชั้นหนึ่งอ่ะเรากด เราพิมพ์แล้วเสร็จอ่ะชั้นหนึ่งปั๊บ อ่ะสมมติเราจะไปชั้นสอง เราก็เปลี่ยนเลขเป็นสองอ่ะขึ้นไปชั้นสอง อ่าครับ ก็อย่างนี้ครับ เราก็ขอจบ การ
อ่ะจบแล้วครับโอเคยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สอนวิธีทำลิฟต์แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ